สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายชาวอีสานทุกผู้ทุกคน คลิปนี้แอดมินมาอัปเดตพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 15 เมษายน 2568 มาเบิ่งกันเลยว่าสภาพอากาศภาคอีสานจะเป็นจั่งใด ก่อนจะไปรับชมรับฟังก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยการกดติดตามช่องให้แหน่เด้อ ขอบพระคุณหลายๆ ไปรับชมรับฟังข่าวกันเลยจ้า สำหรับมื้อนี้ภาคอีสานจะมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละ 20 ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นบริเวณจังหวัดนครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และก็อุบลราชธานีจ้า อุณหภูมิต่ำสุด 19-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-35 องศาเซลเซียส โดยรวมมื้อนี้จะมีเมฆเต็มท้องฟ้า ลมผิวพื้นลมตะวันออก ความเร็วลมอยู่ที่ 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะแฮงเติบอยู่เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับลม ส่วนเรดาร์ล่าสุดแอดมินเช็คแล้วยังบ่มีออกมาจ้ะ ถ้ามีออกมาก็จะแจ้งรายงานให้พี่ๆน้องๆได้ทราบคือเก่า สำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ